ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาต่อด้วยแกงอ่อมเนื้อนะครับ เดี๋ยวซื้อเนื้อมาครับ เนื้อครับ โอ้โห นี่ครับ เทน้ำเลย แกงอ่อมเนื้อนะครับ คือพริกที่เราโขลกไว้เลยครับ สไตล์ผมเลยครับ สไตล์ Somyong นะครับ อันนี้เฮาก็ท่าให้น้ำมันเดือดนะครับ เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็ วันนี้ก็ได้ผักจุกๆ เลยครับเนาะ วันนี้ก็ได้ผักนี่ครับ ชีลาว ผักขะแยง ต้นหอมนะครับ แล้วก็ได้ผักกวางตุ้งนะครับ ขาดไปเลยกับผักอีตู่ครับ เสิร์ฟผักอีตู่พร้อม ผักแมงลัก เนาะ อันนี้เฮาก็คือน้ำมันเดือดนะ ถ้าเดือดแล้วเฮาก็เดี๋ยวเอาเนื้อลงนะครับ นี่ก็ วันนี้ก็ไปจ่ายตลาดมานะครับ ซื้อมาดอก ผักเผือกก็ซื้อมานะครับ เนื้อก็ซื้อมาเนาะ ถ้าให้มันเดือดแป๊บนะครับ เพื่อให้มันฮ้อนก่อน ทีนี้มันเดือด ถ้ามัน หม้อก็เริ่มเดือดแล้วครับ เฮาก็เคี่ยวไปสักพักนึงนะครับ เฮาก็ซื้อตะไคร้ ซื้อพริกที่เฮาโขลกลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เอาเนื้อลงเลย เนื้อก็เป็นพวกเนื้อแบบไอ้นี่ ชิ้นแบบไอ้นี้นะครับ เนื้อลงเลย รวนนะครับ เฮาก็ซื้อนะครับ เฮาก็ถ้าเฮ้อมันฮ้อนอีกเทื่อนึงนะครับ เนาะ ตอนนี้เฮาก็เคี่ยวเนื้อเนาะ เสิร์ฟเนื้อเข้าไปแล้วก็เคี่ยวก่อนครับ เนื้อเป็นเส้นๆ เป็นนี้เลยครับ เป็นพวกเนื้อเฮาเป็นเศษมานะ ซื้อเป็นเศษมานะครับ เป็นพวกเอ็นพวกอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เฮาก็เคี่ยวก่อนเนาะ เคี่ยวให้มันเปื่อยก่อน ว่าง่ายๆ คือเคี่ยวให้มันเปื่อยก่อนเนาะ เคี่ยวให้มันเปื่อย ให้มันนี่ก่อนครับ เพราะว่าเนื้อมันจะหยาบครับ มันจะเหนียวนะครับ เราต้องเคี่ยวให้มันเปื่อย มันถึงจะเคี้ยวง่ายนะครับ เนาะ อ่ะ โอเค นี่ครับ เขาเคี่ยวเนื้อละ เคี่ยวไว้สักพักแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเติมเพิ่มอีก เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำเพิ่มอีกครับ เสิร์ฟน้ำเพิ่มอีก อ่ะ เสิร์ฟหมดเลย อ่ะ เออ ไป ครับ ปิดฝา รอ อ่ะ ครับ อ๋อ เดือดละ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาปรุงเลยครับ เนาะ มาปรุงเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าที่เราแบบ ปลาร้าขวดครับ น้ำปลาร้าขวดเนาะ ใช้น้ำปลาร้าขวดเสิร์ฟไปเลย ช้อนหนึ่งครับ นี่ ปลาร้านัวๆ เพิ่มนิดหน่อยครับ
กินไปหูแม่เลย เที่ยวแล้วตัวแค่เนี้ย เอาเถอะ ไม่เหลือ
เผลอผงชูรสครับ เสิร์ฟเข้าไป เสิร์ฟน้อยก็แซ่บน้อย เสิร์ฟหลายก็แซ่บหลายครับ เริ่มมีหลายครับ น้ำปลาครับ
มะขาม นี่มันไม่ค่อยเปรี้ยวหรอก ต้องจูนหน่อย
นะครับ
ยัง เย็น
ครับ เคี้ยว ชิมรสชาติแล้วก็โอเคเลยครับ เนาะ อันนี้ก็เคี่ยวสักพักหนึ่งครับ เคี่ยวเฮอเนื้อ เฮอน้ำมันเข้าไปในเนื้อนะครับ เนื้อปลาร้านะครับ เคี่ยวเข้าไปเฮอมันเข้าไปในเนื้อของเนื้อครับ เอาให้มัน เขาเรียกว่ารสชาติมันจะได้กลมกล่อมนะ อ่ะ เอาครับ ได้เวลาละ เราก็เสิร์ฟผักเลย ผักชีลาวนะครับ ผักขะแยงใส่เข้าไปครับ ผักชีลาว ผักชีลาว อ่ะ เสิร์ฟประมาณนี้ครับ อ่ะ เสิร์ฟให้หมดเลย ไปเสิร์ฟต้นหอมครับ แล้วก็นี่ครับ ผักกวางตุ้งครับ ใส่พลูนๆ เฮาก็เน้นผักครับ เรียกว่ามักกินผักอย่างนี้แหละ เน้นผัก เดี๋ยวผักแป๊บเดียวมันก็ยุบครับ นี่ก็เคี่ยวต่อครับ
ผมว่า
โอ้โห นี่ไงครับ เดือดแล้ว นี่เสิร์ฟเพิ่นมีหลายครับ ปึ๊บ โอ้ย หอม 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 หอมผักครับ เสิร์ฟปลาร้าอีกครับ มันมีค่อยโน่ปลาเลย เพิ่มปลาร้าเลยครับ หมดขวดรวด เอาไป ปิดฝาครับ เอาปิดฝาไว้ อ้าว นะครับ เดือดละ เดี๋ยวเฮาเสิร์ฟ โอ้ นะครับ เดือดปุดๆๆ เลยครับ เสิร์ฟผักโบครับ เสิร์ฟต้นหอม ใส่เข้าไป เสิร์ฟผักอีตู่ครับ แกงสไตล์ผมนะครับ มื้อนี้ผมมีเสิร์ฟข้าวเบอร์ได้ เอา ครับ เสิร์ฟมะเขือครับ ใส่ลูกโดดหน่อยนึง นี่เอ็นครับ เอ็น เห็นไหม เอ็นมันนี่ครับ โอเคครับ รสชาติ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยครับ แกงออมเนื้อนะครับ เอาผักแน่ เอาผักแน่ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟเนี่ยครับ ออมเนื้อ